ด้านนี้
เมื่อวานเราเรียนเรื่องไตรยางศ์หรือว่าอักษรสามัญซึ่งแบ่งเป็นอักษรกลาง
ฝั่ง
อักษรสูงและอักษรต่ำแล้วเมื่อวานเราก็ได้ทำรูปนิ้วมือไป เป็น
ตา
อักษรกลางอักษรกลางผันได้ทั้งหมดกี่เสียงคะ
ว่านี้
5 เสียง มีเสียงสามัญเอกโทตรีและจัตวาหลักการจำอักษรกลางคืออะไรคะเด็กๆ
ไก่
ไก่จิกเด็ก
ตา
ไก่ โอนปากโอ ไก่ย่อมาจากอะไรคะ กอไก่จิกย่อมาจาก
กอไก่จอจานดอเด็ก
จอจานเด็กย่อมาจากดอเด็ก
ดอเด็ก
ตอชฎา ตาย่อมาจากตอเต่ากับตอประตัก โอนย่อมาจากบอใบไม้ปอย่อมาจาก
ปอปลา
ปากย่อมาจากปอโองย่อมาจากอถ้าเราจำง่ายๆอย่างนี้เราก็จะสามารถจำได้ว่าไก่จิกเด็กตายย่อมาจากอะไร
อา
แล้วก็มีอักษรสูงวันนี้ครูจะพาทำอักษรสูง เด็กๆวาดรูปมืออย่างนี้ไว้รอคุณแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ ให้นักเรียนเขียนข้างบนนี้ก่อนเพราะว่านิ้วแรกเป็นเสียงสามัญไม่เล่นไม่ขีดหน้าจอนะคะเด็กๆเดี๋ยวหน้าจอลายมองไม่รู้เรื่องให้เขียนสามัญแล้วก็เสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวา
ครูคะ
คะ
วาดมือด้วยไหมคะ
วาดมือวาดรูปมือวาดรูปมือเหมือนเมื่อวานเลย
วาด
ให้วาดรูปมือใส่ลงในกระดาษอย่างนี้ เอามือข้างที่ตัวเองไม่ถนัดนะคะเพราะว่าเราจะเอาข้างที่ถนัดไว้เขียนไว้วาด รูปมือลงไป แล้วก็เขียนตัวหนังสือเนี่ยสีน้ำเงินข้างบนบนนิ้ว เสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวา เมื่อวานมีใครยังทำไม่เสร็จไหมคะ ถ้าใครทำไม่เสร็จดูย้อนหลังได้เพราะว่าครูส่งให้ดูย้อนหลังในไลน์กลุ่มแล้ว
เขียนเสร็จแล้วค่ะครู
เขียนเสร็จแล้ว เขียนเสร็จแล้ว
เอ๊ะ ใครเขียนหน้าจอครู
เขียนเสร็จแล้วนักเรียนลอกตามครูลงไปได้เลยอักษรสูงมีทั้งหมด11ตัวให้เขียนเป็นเลขไทยนะคะวิชาภาษาไทย มี11ตัวได้แก่ ตัวอะไรบ้างพอผึ้ง ขอขวา ขอถุง
ขอ
ขอฐาน
ขอ
ขอไข่
ขอค่ะ
ขอขวด
ขอควรขอสี
สอเสือ สอฤาษี
ฮะ
สอสลา
ลา
หอหีบสอฉีกี
หอห บชอชิง
ผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมด3เสียง หลักการจำก็คือ ผีฝากหุงข้าวสารให้ฉัน เมื่อวานมีคนไม่เขียนหลักการจำด้วยเมื่อวานข้างล่างเนี่ย ใครยังไม่เขียนที่ส่งมาครูเห็นอยู่นะ แล้วก็ไม่เขียนข้างบนด้วยเนี่ย อักษรสูงมันจะผันได้ทั้งหมดแค่3เสียง ใส่วรรณยุกต์เอก ใส่วรรณยุกต์เอก ผา ผาผ้า ผาคำว่าผาเนี่ยไม่มีวรรณยุกต์แต่เป็นเสียงจัตวา มันก็เลยอยู่ช่องตรงเสียงจัตวา อันนี้เสียงเอกรูปไม้เอก เสียงโทรูปไม้โท รูปวรรณยุกต์โท เขียนให้ถูกช่องนะคะ เขียนให้ถูกช่องด้วย เสียงสามัญ อักษรสูงจะไม่มีเสียงสามัญนะคะ จะไม่มีเสียงสามัญ จะมีเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา เขียนลงไปตามครูได้เลยค่ะ
ขอไข่ ขอไข่แล้วก็
ชัชยาไปไหนเนาะเรียนอยู่บนรถนะ <laughs>
เหลือเหรอหัวขิง
ชอชิงลูก
มองเห็นชัดไหมคะ
เห็
ค่ะ
นค่ะ
เห็นชัดนะ
ข้างบนค่ะ
สอ สามวันเลย แต่ นอน มันไม่ เรือนะ เรือสองตัว ตะวัน
บอเหรอ
นอน นอน
วันนี้ข้อแรกอ่ะ
วันนี้เราเหลืออีก3อักษร
วัน
อักษรสูง อักษรต่ำเดี่ยว และอักษรต่ำคู่ เมื่อวานมันหมดเวลาแล้วมันก็เด้งออกเอาเอง ได้แค่ไม่กี่นาที 45 นาที
ใช่ เสียง
รีบเขียนนะคะ เด็กๆรีบทำ
อะไร นี้อย่าเล่น เอ มี
เขียนไปด้วยแล้วก็อ่านไปด้วย
ภาไทย กันเร็ว ไม่ เขียนไป
เสร็จแล้วครับ
เขียนให้ถูกช่องนะคะช่องแรกเสียงสามัญนี่จะไม่มีเพราะว่าอักษรสูงไม่มีเสียงสามัญแล้วก็ไม่มีเสียงตรีจะว่างไว้สองช่องนี้นะคะจะมีตรงที่เราจะเริ่มเขียนตรงที่เสียงเอกแล้วก็เสียงโทแล้วก็เสียงจัตวาเสียงจัตวา ก็คือว่ามันจะไม่มีรูปจัตวานะคะแต่ว่ามันออกเป็นเสียงจัตวา
เลเซอร์แบบนี้ด้วย
ใครเสร็จแล้วมาโชว์ให้ครูดูหน่อยทำถูกไหม
อะไรลูก ให้มัน
มีใครเสร็จแล้วหรือยัง
ไม่ใช่เลยเส้น
ให้ฉัน
เออจ้ะ นี่นี้
ในตอนเย็น
ดู
ชีวิตกราชีเสร็จหรือยังลูก
เร็วเร็วเร็วๆด้วย
ใครเสร็จแล้วบอกครูด้วย
ไม่
ใครเสร็จแล้วเอามาโชว์ให้ครูดูด้วยไหนขอดูด้วยสิ ไหนคารา
ครับ
ไหนเสียงสามัญหนูอยู่ตรงไหนลูก
อยากเห็นเปล่า
มันไม่มีเสียงสามัญนะ อาจจะมีแค่เสียงเอกแล้วก็เสียงโท แล้วก็เสียงจัตวา นะครับ มัทวิภา เก่งมากค่ะอย่าลืมเขียนข้างล่างนะข้างล่างหลักการจำตรงนี้ให้เขียนด้วยผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
เส้น
เขียนข้างล่างด้วย เขียนข้างล่างนี้ด้วย
ให้ดู
ค่ะ เห็นแล้วณัฐวิภาเก่งมากลูก มีใครยังไม่เสร็จอักษรสูงไหมคะ มีใครยังไม่เสร็จอักษรสูงไหมเอ่ย ถ้าใครยังไม่เสร็จบอกครูด้วยถ้าเสร็จแล้วครูจะได้ไปต่อ
หนูค่ะ หนูค่ะ หนูยังไม่เสร็จค่ะหนูยังไม่เสร็จค่ะ
ใครยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนรีบทำลูกรีบทำ
เขียนอันนี้ด้วยนะจำนี่ด้วย
วันหนึ่งเดือนห้า
เขียนข้างๆกันเนี่ย โอ้ยมันนี่เนาะ
ถ้าของตัด
พาราตีเสร็จแล้วหนูทำรูปพื้นหลังครูมองไม่เห็นเลย
เสร็จแล้วค่ะ มาเลย
เห็นเพื่อนๆไหมคะเห็นเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆเราไหม
เห็นค่ะ
เห็นทุกคน
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
แล้วนวพร เก่งมากค่ะ ตอนนี้มอนถือว่าเก่งมากค่ะ นักเรียนทำให้ถูกช่องนะ ไม่มีเสียงสามัญแล้วก็เสียงตรีนะคะจะเว้นว่างไว้สองช่องเพราะว่า อักษรสูงผันได้แค่3เสียง ไล่ดูซิมีใครยังไม่เสร็จ นัทธิดา คุณ นัทวัฒน์สุภเกต พัฒนากรยังไม่เสร็จหลายคนเลย ให้เวลาอีก2นาที ให้เวลาอีก2นาที
เสร็จแล้วค่ะ
ใครยังไม่เสร็จบอกครูด้วย อาทิธิดาเสร็จหรือยังคะ
ไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จ ให้ไวลูกให้ไว จะหมดเวลาก่อน
เสร็จเยอะ ดวงมันต่างกันมากเลย ตรงนี้มันเหมือนเป็นสีฟ้าใช่ป่ะพอเราใส่แบบ จะเป็นสีเหลือง โอ้ครับ
ครับ
ระบายสีได้ไหมครับ
ระบายสีรอได้เลยคนที่เสร็จแล้วระบายสีรอได้เลย
ครับ คุณบอกให้
แต่ห้ามระบายทับตัวหนังสือนะคะเดี๋ยวหนูจะมองไม่เห็นให้เก็บไว้อ่าน
ใช่ คุณบอกให้เขียนด้วย คุณบอกให้เขียนด้วย
ใครทำเสร็จแล้วระบายสีได้เลย มีใครยังเขียนไม่เสร็จไหมคะ ณัฐธิดาเร็วๆ
นิ้ว
ยังใครทำอะไรปิดไมค์ไว้ด้วยลูก
ที่ระบายครับแต่หนูระบายเฉพาะสีหนูเลือกสีออก
ธนกรเสร็จหรือยังคะลูกธนกรธนกิจเสร็จหรือยัง ธนกรธนกิจเสร็จหรือยังครับ
ตรงนี้ไม่มี
ใครขีดหน้าจอครูธนกรลบออกด้วย ไม่เล่นนะคะไม่เล่น
โอเคครับ ลบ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  นะครับ ลบลบ
ไม่ขีดหน้าจอนะคะ
กี้มีคนเขียนหน้าจอครู เขียนกันอ่ะไม่รู้เป็นโรคอะไร
มีใครยังเขียนไม่เสร็จไหมคะอักษรสูง
อันนี้ มันไม่มี
เสร็จแล้วครูจะไปอันต่อไปนะ
แล้วค่ะ
มีใครยังไม่เสร็จไหมคะตอบครูด้วย
แล้วค่ะไม่เสร็จครับ
มา
ใครยังไม่เสร็จ
ไม่เสร็จครับ โอ้
ใครยังเขียนไม่เสร็จเนี่ยอักษรสูงใครยังเขียนไม่เสร็จ
เขียนเสร็จแล้วครับ
เขียนเสร็จแล้ว
ยังเขียนไม่เสร็จครับ
ให้ไวลูกให้ไว ใครเขียนเสร็จแล้วให้ระบายสีได้เลย
แสงก็ไม่มีแต่เอามาตัก ไม่มี
อาชญาเขียนเสร็จหรือยังลูก อาชญาเขียนเสร็จหรือยังลูก ไอขีดเขียนเล่นเนี่ยไม่ขีดนะคะเด็กๆไม่ขีดนะคะ
ว่าอะไร ฉันบ้านไหนเหรอ สอฉิ่ง หัวออก
อย่าลืมเขียนข้างล่างนะคะหลักการจำผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครูจะไปหน้าต่อไปนะคะ มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ ต่อไปให้วาดรูปมือเหมือนเดิมต่อไปเป็นอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยว
เนี่ยเหรอ
อักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมด10ตัว อักษรต่ำเดี่ยวมี10ตัว ข้างบนก็เขียนเหมือนเดิมมีเสียงสามัญ เสียงเอกเสียงโท เสียงตรีและเสียงจัตวา อักษรต่ำเดี่ยวมี10ตัวได้แก่งองู ยอหญิง ยอยักษ์ นอหนู นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้าลอจุฬาและลอลิงผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมด3เสียงค่ะได้แก่เสียงสามัญเสียงโทและเสียงตรีหลักการจำก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ผสมสระ
ครูครับ
วรรณยุกต์ ครับ
เขียนผิดครับ ครูเขียนผิด
อะไรลูก ไหน
ไม้เอกกับไม้โท
ไม่ใช่ลูกฟังอักษรต่ำเดี่ยวเนี่ยมันใส่วรรณยุกต์เอกแต่ว่ามันเป็นเสียงโท โมโม โม
ว่าใจ
ใส่วรรณยุกต์เอกมันจะเป็นเสียงโทนะคะนักเรียนอันนี้ข้างบนเนี่ยคือเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวาวรรณยุกต์เอกพอผสมสระมันจะได้เป็นเสียงสามัญมอโอโม
คน ค่ะ
พอใส่วรรณยุกต์เอกมันจะเป็นเสียงโทโมโมใส่วรรณยุกต์โทเป็นเสียงตรีโม ก็จะได้ว่าโงโมโม วาว่าวาอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
ใครมีน้องปิดไมค์
เขียนให้ถูกช่องด้วยใส่วรรณยุกต์เอกแต่ว่าเขาจะออกเสียงโทนะคะถ้าใส่วรรณยุกต์ตรีอักษรต่ำเดี๋ยวเนี่ยจะเป็นใส่วรรณยุกต์โทจะเป็นเสียงตรีข้างบนเนี่ยคือเสียงนะคะที่เขียนสามัญเอกโทตรีจัตวาเนี่ย นักเรียนสังเกตว่ารูปวรรณยุกต์กับเสียงจะไม่ตรงกันนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวถ้าใส่วรรณยุกต์เอกเสียงของเขาจะเป็นเสียงโท ถ้าใส่วรรณยุกต์โทตรงนี้เสียงของเขาจะเป็นเสียงตรีนักเรียนเขียนให้ถูกช่องนะคะ
เนี่ยบอกว่าให้ดู
ให้ดูเสียงอันนี้คือเสียงข้างบนเนี่ยเสียง
เนาะ
ครูคะ
สามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวาวรรณยุกต์อักษรต่ำเดี่ยวเนี่ยจะไม่มีเสียงเอกแล้วก็เสียงจัตวานะคะจะว่างไว้สองช่องนี้ เขียนให้ถูกช่องนะคะ
ได้ เสียงไม่ได้ออกตรงเนี้ย
มีใครสงสัยอะไรไหมคะ
แต่นี่ก่อน
จำไว้ว่าอักษรต่ำเดี่ยวถ้าใส่วรรณยุกต์เอกเนี่ยจะเป็นเสียงโท จะเป็นเสียงโท
แก่ แก่
ถ้าใส่วรรณยุกต์โทจะเป็นเสียงตรีไอ้ข้างบนสีน้ำเงินนี่ก็คือเสียงของเขานะคะก็คือเสียงของเขา
ให้แก่งองู
ข้างล่างนี้เขียนด้วยนะลูกจำงูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลก นักเรียนต้องจำให้ได้นะว่าอักษรอะไรจำว่าอะไรเพราะเราจะได้รู้ว่าถ้างูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลกคืออักษรต่ำเดี่ยวคำว่างูก็ย่อมาจากงองูใหญ่ก็ย่อมาจากยอยักษ์กับยอหญิงนอนย่อมาจากนอนหนู อยู่ย่อมาจากยอยักษ์ นะย่อมาจากนอนเนนริมก็ย่อมาจากรอเรือวัดย่อมาจากวอแหวนโมย่อมาจากมอม้าลีย่อมาจากลอจุฬาโลกย่อมาจากลอลิง จำง่ายไหมคะเด็ก
ไหน
ๆจำได้นะ
ครูครับ
ค่ะ
เรียนในไหนเหรอครับ
อะไรนะลูก
พอเธอ
เรียนในหนังสือหรือว่าเรียนในชีตครับ
เดี๋ยว
ในนี้ลูกในนี้ในหนังสือไม่มี
นอนเนนหนู
อัธรเดชเพิ่งเข้ามาเหรอคะลูก
นอนเนน
ยอยักษ์นอหนู
ไม่เป็นไรหรอก เนน
ใครขีดหน้าจอครูอีกแล้วไม่ขีดนะคะเด็กๆไม่เล่นไม่เล่น เดี๋ยวมันเลอะเทอะ
นอน อ่ะ
อ้าวณัฐธิดาง่วงแล้ว <laughs>
รอจุฬา
ค่ะ
นอน
ก็รอลิง
อืม
ใครเสร็จแล้วให้ระบายสีได้เลยเขียนทุกตัวอักษรที่อยู่ในหน้านี้นะคะนักเรียนยกเว้นคำว่าตัวอย่างไม่ต้องเขียน เขียนที่อยู่ในแผ่นนี้ เขียนทุกตัวที่อยู่ในแผ่นนี้เลย เขียนให้ถูกช่องด้วยนะคะ ใครเสร็จแล้วให้ระบายสีได้เลย ให้ไวนะคะให้ไว
ตั้งใจทำให้ดี
พรุ่งนี้วันอาทิตย์เราจะได้หยุดเรียน1วัน พักผ่อน1วันนะคะ สัปดาห์หนึ่งเราจะได้เรียน6วันเลย วันจันทร์ถึงวันเสาร์
เสียง
เรียนอยู่บ้านเป็นยังไงคะเด็กๆ
แล้วครับ
เข้าใจไหมคะ
ครับ
เข้าใจถ้าใครไม่เข้าใจให้ถามครูได้เลยนะคะ
ใจค่ะ ผมเสร็จแล้วครับ
ใครเสร็จแล้วให้ระบายสีได้เลยค่ะ ตกแต่งให้สวย
ระบายสีแล้วครับ
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะลูก
บีบี
มี29คน หน้านี้มีใครยังเขียนไม่เสร็จไหมคะ
หนูค่ะ
เร็วๆลูกเร็วๆ เขียนเสร็จแล้วอ่านด้วยนะคะ เขียนเสร็จแล้วอ่านด้วย จะได้จำได้ ไหนครูไล่ดูซิมีใครยังทำไม่เสร็จ ทวีศักดิ์ชัยจันลา เสร็จหรือยังคะลูก
ยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จ รีบทำนะลูกนะ
ค่ะ
แทนคุณได้ระบายสีแล้ว นวพรเสร็จหรือยังคะลูก
ยัง
ยัง รีบทำนะ
เขียนงูใหญ่
หมดเวลาแล้ว วันนี้เราก็จะได้2อักษร อักษรสูงและอักษรต่ำเดี่ยว มันได้แค่ 40 นาที
ครูคะ
ครับ
อักษรต่ำคู่ทำเลยไหมอะคะ
ทำไม่ทันแล้วไว้ชั่วโมงหน้านะลูก
ก็รอเพื่อน
อักษรต่ำคู่ไว้ชั่วโมงหน้า อักษรต่ำคู่ไว้ชั่วโมงหน้า
เสร็จแล้ว
วันนี้ก็ได้ทำแค่2อักษรก็คืออักษรสูงและก็อักษรต่ำเดี่ยวเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาทำอักษรต่ำคู่กันนะคะเด็กๆใครเสร็จ ใครที่เสร็จแล้วให้ระบายสีให้สวยงามแล้วถ่ายรูปเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้นะคะ
ครูคะ
ลิงก์ส่งงานส่งเหมือนเดิม เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนมีใครยังไม่เสร็จรอเพื่อนก่อน
เสร็จแล้วก็ระบายสีแล้วก็ส่งลิงก์เสร็จเราครูส่ง
เดี๋ยวครูจะส่งคลิปเรียนย้อนหลังแล้วก็ลิงก์ส่งงานให้ในไลน์กลุ่มอีกทีนะคะ
แล้วครับ
เล็บสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ